คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเซ็กซี่ตัวแม่กับการ
เออ
comeback มาจับไมค์ในรอบหก
อุ๊ย
ปี
แม่เปิ้ล
ไม่เสียยี่ห้อเปิ้ล ไอริ
นี
ณ
่
ปล่อยซิงเกิลปุ๊บเป็นไวรัลปั๊บเลยนะคะกับเพลง Money ฟังแล้วรว
นี
ยน่ี่อุ้ยกลับมา หก ปีคุณผู้ชมคะที่เอาเลยซิงเกิลล่าสุดนะล่าสุดของล่าสุดไอคอนความเซ็กซี่แบบผู้มาก่อนการ
เออ Wonder Woman เลิศ อืม
ยกให้เลยพี่เปิ้ล ไอริณงานนี้ปล่อย เอ็ม วีไม่ทันไร
ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน
ไวรัลคุณผู้ชมคนแห่คัพเวอร์ติ๊กตง TikTok เนี่ยนะ
ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet
โดยเฉพาะท่อนแรปโชว์รวย
อ๋อ
โชว์รวยกันแบบสาแก่ใจทั่วบ้านทั่วเมืองสมกับการทุ่มเงินเหยียบล้านในการถ่ายทำ
everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน พอร์เช่แล้วมัน
เอ็ม วี นะทั้งรถหรูเอ่ยเรือยอชต์เอ่ยแถมพี่แกยังเคลมเอาไว้ตามชื่อเพลงด้วยนะว่าเพลงนี้ฟังแล้ว
เออ
พวกกูรวยกันมานานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอก
รวย
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ฟิล์มโอเคค่ะ
เป็นยังไง
เออ
ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยหุ่นยังเสียเปียปังเหมือนเดิมนะคะอ่ะ
เลิศ เลิศเลิศแม่เปิ้ล
นอกจากพี่เปิ้ลจะมาโชว์ความรวยใน เอ็ม วี แล้วคุณผู้ชมขาอย่างที่บอกไปมันเป็นไวรัลฮิตมากในโซเชียลขอขิงความรวยกันเลยกับคนโสดคนสวยนิสัยดีมีหมู่บ้าน
ธนบัตรเท่านั้นที่
เอ
นี่
ทำให้เราได้
อ
มินพีชยาก็มาในลุค
โบยบิน ขับพอร์เช่แล้ว
น้องมิน
ใสๆปริ้วไหวอยู่ข้างขอบสระแบบนี้คุณผู้ชมขาเป็นไงสไตล์การโชว์รวยของน้องมินน่ารักอยู่นะจ๊ะ
มันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูในจีตริงกูยังใส่แบรนด์
ค่ะ
new ศิลปินตัวจริงไม่ได้นับกันที่ยอดวิว
ตามมาติดๆกับสาวเซ็กซี่มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
เงินนาที knock everything
อ๋
เมพิช
ธนบัตร
อ
นาธค่ะก็ขอเอาตามเทรนด์ฮิตนี้ด้วยเช่นกันเป็นไงขับปอร์เช่ด้วยเนี่ยเด้งก้นปุ๊บ
เท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน
ต้องเด้งก้นด้วยนิดนึงเออ
ปั๊บปุ๊บปั๊บน่ารักดีนะคะต่อกันที่ตัวแม่สายโคบอย่างแม่แพทณปภางานนี้
ดูในจีตริงกูยังใส่แบรนด์ new เงินนาที knock everything ธนบัตรเท่านั้น
ขอใครสวยนะจ๊ะสาวๆไม่ขายขำ
อืม
ที่ทำให้เราได้
นะจ๊ะนี่เป็นไง
เออ
โบยบิน
ล่ะขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเอออาจจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดู
แม่
เงินนาที knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูในจีตริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปิน
แบรนด์นิว
นี่
ตัว
ยังไม่หมดยังไม่หมดนี่อีกหนึ่งปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสุดปังลำไยไห
อ้าวเหรอ โอ้โห
พอร์เช่แล้วมัน
ทองคำขออวดสเต็ปความรวย
อุ้ยลำไยอ่ะ
เดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
มาแบบรวยหมู่คณะเด้งหน้าเด้งหลังถูกใจ
กระโปรงชมพู
ดูในจีตริงกูยังใส่แบรนด์
ถูกใจ
new ศิลปินตัวจริงไม่ได้นับกัน
กระโปรงชมพู
เงินนาที knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม ดูในจีตริงกูยังใส่แบรนด์ new ศิลปินตัวจริงไม่ได้นับกันที่ยอดวิว พวกเรากลายเป็นตำนานมาก่อนทำเพลงถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน
และปิดท้ายของปิดท้ายกับแจ็คกะรีนเอ้าจัดมา
เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินเออขับปอร์เช่เดฟินฟินฟินเดินเข้าเลยครับแต่ตีมีแต่ตีเออกูจะซีสติง
เออ ฟินฟินฟิน เอ อ
<laughs> แบรนด์นิว ศิลปินตัวจริงเขาไม่นับที่ยอดวิว
เอ
ไปฟังให้มันชินหูแล้วเอามาร้องใหม่ เพราะว่าอะไร เอาจริงนะคุณผู้ชมเพลงเนี้ย
เนี่ยหัวเราะอะไร
ฟังไปเพลินๆอย่าไปคิดอะไรมันเยอะนะคะ
จริง
คือหลายคนเนี้ยรวมถึงเราด้วยเฮ้ยสับสนพี่
จริง โอ้ยอะไรอ่ะ
อันไหนท่อนฮุกวะอันไหนท่อนแรปวะเอ๊ะหรือมันฮุกทั้งเพลงวะเพลงเนี้ย
อ๋อ จะร้องตอนไหนวะเนี่ยเออ
แต่เป็นเพลงที่แบบว่าดิฉันดีใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งแม่ร้องสองฉันร้องได้
อืม
เธอร้องได้เธอสุดยอดเลยนะ
ใช่
จิสติงจิสติงเออ
เพลงเขาปังเวอร์คุณผู้ชมขาขับปอร์เช่แล้วมันฟิ
ฟินฟินฟิน
ฟินฟินฟินเออไป